ลาบเทาทุกคน มาสิดังปิ้งซี้นกินปิ้งปิ้งเนื้อปิ้งซี้นกิน ได้ลาบเทาแม่อันแม่แบ่งมาให้ ตอนเที่ยงพอดี มันบ่แม่นตอนเที่ยงตอนบ่าย สบายดีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ติดตามที่เบิ่งนาตาลี นาตาลีก็ดีอกดีใจเว้าแล้วว่าอีก เอฟ ซี อันคอมเมนต์มาอันให้กำลังใจนาตาลีและทุกทุกคนนางดีใจได้ที่ว่าเวลานาง <laughs> เวลามีคอมเมนต์มาเว้าให้เฮาจังซั่นจังซี่นาตาลีแล้วก็อ่าแล้วจุ่มทุกข์ใจจุ่มน้อยใจน่ะก็มี เอฟ ซี ทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งซ้ายทั้งขวาน่ะหลั่งไหลเข้ามา อันมาเป็นกำลังใจให้นาตาลีนาตาลีแล้วมีแฮงและดีใจทุกๆคนอืมเพิ่นก็ยังบ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี มา มาปลอบใจก็แม่นมาเป็นกำลังใจก็แม่นมาเบิ่งมาชมให้เฮาก็แม่นขอบคุณคุณหลายเด้อ เอฟ ซี เว้าแล้วเว้าอีกเพราะว่านั่งกัน เฮาก็ดังนำ เอฟ ซี เนาะทุกคนกันก็มือสิบนิ้วแล้วยกที่เก้าเท่าส่วนนำ เอฟ ซี ทั้งทั้งลาวทั้งไทยเบิดทุกทุกคนนั่นแหละ เบิดทุกทุกคนเด้อที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี นางดีใจที่ว่าเวลาเฮาถูกใจเวลามีเจอคอมเมนต์เวลาเจออันนั้นอันนี้มานาตาลีสิเว้าออกไปเลย เอฟ ซี นั่น ที่มาปลอบใจน่ะนางดีใจดีใจนางดีใจหุ่มๆเบิดมื้อเบิดคืนเบิดมื้อเบิดเว็นอืมยกที่เก้าเท่าซัว เอฟ ซี ที่บ่ถิ่มบ่ปะนาตาลีขอให้ เอฟ ซี ที่ เป็นกำลังใจนาตาลีนั่นแหละที่มาเบิ่งมาชมนาตาลีขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อมีเงินมีเงินมีทองไหลมาไหลมา เบิดทุกทุกคน อ่าถ้าว่า ถ้าว่านาตาลีมีเงินเออบ่แม่นถ้าว่า เอฟ ซี มีเงินนาตาลีก็มีเงินคือกันเนาะหลั่งมาไหลมาคือกัน ไหลมาไหลมา เฮ็ดคือนาตาลีเว้าหั่นเด้อ เอาเม็ดข้าวสองเม็ดไปค้างที่หิ้งพระแล้วก็อธิษฐานเอาพอได้อยู่เด้อทุกคน เว้าแล้วเกาปลาลิงกิน มื้อนี้ว่าสิไปหาออกว่าสิออกไปหาพ่อล่า โทรหานางนางบ่เปิดนางบ่ออนนางบ่นางบ่เปิดเน็ตสิแม่นนางนอนนางหยังหรือว่าทำทำงาน ลาบเทามันก็บ่มีผักเด้อทุกคน มีแต่แบบนี้นะ <coughs> แซ่บ อืมว่าว่าสิดังไผปิ้งซี้นกิน แต่ตอนหนึ่งส่ำนี้แหละ เพราะว่าดังบ่ติด เอฟ ซี ก็บอกว่านาตาลีหาว่าถ่านดังบ่ติดเอาไปตากแดดเด้อ ก็ไปตากแล้ว จักเป็นหยัง มื้อติดมื้อบ่ติดมื้อนี้ว่าสิสิปิ้งเนื้อกินปิ้งซี้นกินบ่ได้กินเลยมื้อนี้นะ สี่เทื่อดังยังบ่ติดปล่อยปะเลย แซ่บทุกคน ไข่หอย ไข่มะเขือ ไข่มะถั่ว แล้วก็ป่นปลาไทยแค่ ลาบเทามันก็เป็นอาหารบ้านนอกเนาะทุกคนเอาน้ำน้ำเอาน้ำในมากิน สู่ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เพิ่นบ่โต ดีใจเด้ เอฟ ซี บ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี อืม อ่านคอมเมนต์ก็พออ่านนะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะ เวลาถูกใจแล้วเพิ่นลั่งเฮาด้วยทีเฮาก็ดีใจทุกคนอืม เวลานาตาลีถูกใจเจอคอมเมนต์เจอนั่นเจอนี่เจอดราม่าเจอนั่นเจอนี่นะ เอฟ ซี ก็สิลั่งเข้ามาทางซ้ายนะกลัวนาตาลีดีใจหุ่มๆเพิ่นมาปลอบใจเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นให้ เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นมาเบิ่งมาชมเฮาดีใจนะทุกคน มื้อนี้กินข้าวเที่ยงเป็นบ่าย ลาบเทาตามประสาบ้านนอกทุกคน ก็มีหอยแน่มี ป่นกบป่นหยังใส่กันนี่แหละ ป่นใช่ไหมป่นกบ ขอโทษเด้ออืมกะทิเราก็มีนะ มันสิเข้ากันบ่ทุกคนบ่แม่นแนวมันไว้ลาบปลา เบิ่งลองเบิ่งดู กระต้านี่กระเช้าเอาให้ ตัวดินพายอัน พายกระต้าปากเหียนนะพายไปพายมา <laughs> พายไปพายเพื่อนบ้านบ่อยๆเพื่อพายไปดำนาน้ำเพิ่นเพิ่น เพิ่นเอิ้นไปดำนากับพายไปกระต้าเหียนและพายไป บ้านพายพาละเช้าแต่เช้าเลยเห็นเลยเห็นมันมันเหียนเนี่ยปากมันเหียนเพิ่นละคอเนี่ยเพิ่นกระตาน่ะสิมากล้าอันผักหอมเพิ่นน่ะเพิ่นจะเอาตัวใหม่เปลี่ยนเอาก็เลยเพิ่นเปลี่ยนเอาให้ใช่ แซ่บเป็นทุกคนนักกินนักจุ่ม ให้มาเข่งน้ำ มาเด้อมาเด้อทุกคนทุกคน ได้อาหารเท่า <laughs> ได้อาหารเที่ยงเป็นลาบเทา กินอยู่หมองเก่าว่าจะกินอยู่เดินอยู่คนพัดทับคน มันพันยังแดดน้ำมันเที่ยงบ่ายดิ ถ้ากระซักผ้าแล้วก็มากินข้าว มาพื้นซักผ้าแต่อยู่กรุงเทพทุกคน ซักผ้าในห้องในบ้านพักห้องน้อยๆเนาะซักก็มันบ่อนตากก็บ่มี ก็ไปตากเทิงหัวบ่นอนในบนหน้าต่างอันน้อยๆหนึ่ง น้ำน้อยจะสะ ไปอยู่อยู่ชั้นล่างก็มีนะ คนหนึ่ง ชั้นหนึ่ง อดอยู่อดทนอยู่ทุกคนโพดโพโพดโพนาตาลีสู่ชนชีวิต สู่ชีวิตได้นั่งนะ ไปตั้งแต่เงินเดือนหกร้อยคือเบิกว่าไปกรุงเทพนั่น ออกวีคละสามร้อย ไปแรกๆ ไปอยู่ <laughs> ไปอยู่โรงอันไปอยู่ปั๊มน้ำมันเขาเจ้าไปนั่นเป็นพี่น้อง นาตาลีเป็นคนปึกเนาะคนแนวเรียนบ่เก่งนี่อยู่ อยู่อันอยู่เขาโรงเรียนก็มีแต่ขืดออกป่าออกดงบ่ได้ขืดนำบ่เรียน ไปเลยไปอยู่ปั๊ม แกแม่นอยู่แกแม่นอยู่ได้กันม่วนอยู่ดอก เขาให้กดกดอันกดน้ำมันกันดิ กด ว่าจักลิตรจักลิตรเนี่ย มือตุ๊บ กดบ่เป็นเวลาโหลดมาผ่ามีแต่คันใหญ่นักจะมาย่านโหลดว่าซั่น บ่เคยเห็นโหลดแต่ข้าวนั่น โหลดสิบล้อเนาะคันใหญ่ๆมันมา จักอยู่แถวใดแถวสมุทรปราการแถวใดบ่ฮู้ดอก มืดตึ๊บ โหลดมันนั่นมันหลั่งมาลุยๆๆมานั่นไปชุชะลูชะลูมาไม่ย่านโหลดก็บ่แม่นคนบ้านนอกบ่เคยเห็นโหลดเด้เข้าในเมืองครั้งแรกเฮ้อ ก็อยู่นำพี่น้องนะพี่น้องห่างๆพี่น้องทั้งพ่อเฒ่า บัดนี้รถมาเขาเจ้ามาส่ง เขาเจ้าก็ให้ผ้าขนหนูให้เสื้อตัวหนึ่ง ส่งเสร็จส่งส่งรถหมอสิทธิ์มา ฮอดบ้านจบดีแล้วทุกคน ฮอดลาวแล้วก็ไปข้ามซึ่งบ้านเฮาได้ซึ่งบ้านตรงข้ามนะข้ามมา อืมลาบเทากระแทกทั้งกินทั้งจม แซ่บขนาดทุกคน กินแล้วพาให้เวียกให้งานคือเก่า ไปอยู่บ่ได้ ไปหันไปนี่ อืม ลาบเทามันก็คงแซ่บบ้านนอกนะทุกคนกินยำไรแซ่บยำนั่นทุกคนลาบเทานะ ขอโทษเด้อ ไทยหัวหัวมันก็แซ่บแหล้ว คันเอาไปซื้อนะเขาก็จะระวังอยู่ยานมันย่านมันถือของปลอมลาบเทาเนาะยันปลอม อันนี้เอามาเอง อืมว่าเพื่อนไปกรุงเทพนะ ตะกี้กับบัตรเบอร์ก็บ่ได้มีนะจะไปง่ายมาง่ายเนาะ ไปนำรถสิบล้อเออ ก็เจ้าก็สิตรวจอยู่ว่ามัน หาไปนำรถสิบล้อ สู้ไปชนไปสู้สู้ได้ไปนำรถสิบล้อแล้วก็นอนวันชั้นคืน <laughs> นอนไปน้ำป่าน้ำดงเพื่อสิฮอดนะ เขาจะพาไปแบบใดบ่ฮู้นำเขาเจ้า เดือดกระชามมือจังฮอด เขาพาไปนะ นอนอยู่ป่าแบตโทรศัพท์เบิดก็บ่ได้เสียบ อัน นั่งรถสิบล้อไป <laughs> ในรถสิบล้อก็มีมะพร้าวห่าวทุกคน มะพร้าวห่าว ก็ประมาณสาม สามสิบกว่าหน่วยหรือว่า ที่เออประมาณนั้นแหละ ก็สิได้กว่านั้นแล้วมันรถสิบล้อมันก็จะว่ารถรถรถสิบล้อก็คันบางใหญ่เนาะ มันอยู่ในก้นรถมะพร้าวห่าวนะ <coughs> เพิ่น เพิ่นไว้ทางก้นรถ แล้วมีเฒ่า มีเฒ่าผู้ชายผู้หนึ่ง นาตาลีก็บ่จักเพิ่นเฮาก็บ่ได้ถามเฮาบ่เฮาบ่ฮู้เนาะไปนำหมู่นั่งกงป๊อกอยู่หั่นแหละบ่ได้ฮู้บ่ได้ถามผู้ใดนะ บ่ได้ปากนำผู้ใดบ่เฮาบ่มีหมู่ได้นั่งรถนะกงหมกอยู่ จนฮอดกรุงเทพจักฮอดไสบ่จัก ฮอดกรุงเทพแล้วมันก็สะลึได้ดอกไฟดอกพื้นนะทุกคน มันก็เรื่องสะลึอยู่ได้ดอกไฟดอกพื้นมันก็หุ่งสะลึอยู่ จะมาตกใจอีบัดนี้นะโอ้ยฮอดไสแล้วบัดนี้นะ มีแต่ดอกไฟหุ่งสะลึมันมันมัน ฮอดฮอดยังบ่แลง คือว่าลุกว่าเพิ่นเผาหาว อันเฒ่าแล้วนั่งนั่งในในรถสิบล้อนะ บัดนี้เราจากนอนเฒ่าอันนั้นน่ะเฒ่าผู้ชายน่ะ เราเอาสาดนะเอาสาดนะไปปูใส่มะพร้าวห่าวแล้วเราเลยนอนเราก็นอนนอนได้ดีอยู่ บัดนี้พอรถอันรถสิบล้อมันเบรก มันเบรกมะพร้าวห่าวพาเราไหลไปลุดๆอันหัวเราไปทางเสียอันไปทางเสียรถทางหน้านั่นเราก็คือสิเจ็บอยู่เด้นาตาลีรู้คือสงสารเราก็สิหัวคนมันจะเราหาย ทางเบิดแฮงได้มะพร้าวหาวมันมันไหลลุดๆไปโลดแล้วไหลนั่นนั่นเราก็คือบ่ทันเนาะ สาดกับมะพร้าวหาวนั่นไหลไปทางหัวรถพุ่นไปทางเสียอันอันรถนะ เราก็สิเจ็บนะเราลงบ่ทันนะ <laughs> นาตาลีก็นั่งคันสิคันสิหัวก็จะเราหาย เว้าสู่ฟังทุกคนเนี่ยกันไปกันมาแต่กี้แต่ก่อน ไปแล้วเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ถ้าว่าถูกใจคลิปนี้ก็กดติดตามไว้เบิ่งในชมในทุกคน ผมมีหมู่เว้านางก็ดีใจ เอฟ ซี หลั่งไหลมาทางใต้ทางเหนือมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาตาลีดีใจดีใจขอบคุณคุณหลายๆเด้อที่ที่บ่ทิ้งบ่ปะนาตาลีเว้าคำหน้าคำหลัง เว้าจำเขี้ยวหมาก พ้อกันคลิปหน้าจ้า ว่าสิพาพลาก็เพิ่นบ่เปิดเน็ตน่ะบ่ได้ไปซ้ำ